โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้ว โดยมาพบพ่อน้องอาตีมื้อนี้ก็อยู่ที่เตาถ่านของน้องอาตีเนาะพี่น้องอ่ามาอยู่เทียงมื้อนี้กันเนาะก็อยู่ที่อ่าเตาถ่านข้างข้างนอกพี่น้องเอ๋ยบ่แม่นอยู่เฮือน โดยน้องอาตีก็สิพานแม่พี่น้องมาเอาอ่าปีกล้วยเนาะพี่น้องงานที่ว่ามันอยู่ในต้นกล้วยหั่นแหละเนาะ อ่าอาจจะเพิ่นเอิ้นกับต้นปีกล้วยคือกันเนาะ <laughs> แบบว่าเอาไป หนึ่งกินอีหยังนี่แหละพี่น้องเนาะก็มันก็ออกลายแหละพี่น้องเนาะของน้องอาตีหากว่า แบบ บ่ค่อยมาปานใดกับเพิ่นก็แบบคนมาอีหยังเพิ่นก็เอาเนาะพี่น้องเอ้ยก็บ่ค่อยมี <laughs> โดยแต่น้องอาตีอยู่ในนี่แต่เก่าว่าได้กินหอดหมากเนาะพี่น้องแบบว่าเฮารักษาได้หั้นน่ะ แบบเฮาบ่ค่อยอยู่แล้วก็บ่ค่อยมีปานใดน้องอาตีกับพาป้านางเพิ่นมาเอาเนาะพี่น้องมานำกันสองคน โดย เพราะว่าสิให้ป้านางเพิ่นเป็นคนตัดเนาะน้องอาตีเป็นคนจับกล้องพี่น้องเลยโดยกาบรรยากาศดีดีเนาะพี่น้องน้องอาตีก็นั่งแคมน้อง <laughs> โดย เดี๋ยวตอนนี้ก็สิไปหาทางป้าเพิ่นเลยเนาะป้าเพิ่นเตรียมเอาแนวตัดปีกล้วยอยู่ <laughs> สูงหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเอาบ่ค่อยได้ปานใด แต่ก็ของเอซาเพิ่นก็มีอยู่ เพราะว่าน้องอาตีก็ขอนำเพิ่นมาแล้วเนาะเพิ่นก็ให้เอาเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่เฮือนเพิ่นพู้นแหละ โดยถ้าเฮาป้าเมนที่ซื้อนี่กะมันกะสีอานาเบิด <laughs> แต่เสียดายเนาะก็เลยแบบมาเอามากิน โดยเดี๋ยวในตอนนี้ก็นอตีสิปั๊บเป็นกล่องรางเลยเนาะเนาะตอนนี้กะทางปานางเพิ่นพี่น้องทางนั้นจะเป็น เทียงน้องอาตีเนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาโดนกะประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นเทียงเอ้ยสาเพิ่นเนาะแต่เก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิตั้งเมียนเนาะแล้วเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเลยเพราะว่าเพิ่นมีเทียงเท่านี้แล้วเนาะก็ประมาณนี้ <laughs> คนบ่ค่อยมาพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่กกไม้อีหยัง โอ้สบาย
ตัวนี้ก็เอาได้เลยเนาะ
โดยสบายดีป้า
สบายดี
โดย เอาเอาได้
อืม
เด้มีสองอันเด้ป้าผู้ ผู้ของเฮาก็มีป้าไปเบิ่งของเฮาก่อนก็ได้ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ของน้องที่สา
โดยโดยพี่น้องยังดีคือเก่าเลย อันนี้ค่ะเนาะเป็นเอิ้นผ้ากัน
เบิ่งดู เบิ่งดูลังเถือเฮ็ดปวกออกข้างหลัง
เอิ้นผ้ากระจาดมีบ่เฮ็ดปวก
จังไร
<laughs> อืม
ลังเถือเฮ็ดปวกออกในตารางเพื่อนเฮ็ดได
โดยเนาะ พี่น้องเอ้ย้กกไม้กกตอกเนาะฝนตกตาขึ้นมาหลาย
นี่เด้
เด้เด้มี อัน
มีเครือหนึ่ง
เครือหนึ่งเลยกะอันตัวสีขาวน่ะกำลังอันนั่นบ่
แม่นให้อันนั้นปล่อยเพิ่นเป็นหมากซะก่อน
โอ้ โดยโดย <laughs> โอ้ทางพี่กะอันมัน
กินจะเครือแหละละตี
อันกล้วยบ่โอ้สามเลยได้สองสามเลยบ่จ๊ะ
นี่นี่นี่ต้นนี้ก็กำลังสีเริ่มแก่
อืม เดี๋ยวเนาะพี่น้อง
โอ้ยตำกินพอดีแซ่บด้วยนี่ละตี
อันนี้บ่
นั่น
เอาไหมเอาไหม
บ่ท่านได้มีแนวใส่
เอา <laughs> เอาไหมเอาไหมวะอันกล้วยกล้วยกล้วยยางเพิ่นเอิ้นปะ
กล้วยกินชุก
อืม นี่ต้นนากามีเนาะพี่น้อง
กล้วยกินชุกแต่ว่าภาษาในเขาเอิ้นว่ากล้วยอีอ๋องบ่กล้วย
ต้นกล้วย โอ้ <laughs> เอาบ่ฮู้ชื่อ
มีสื่ออยู่เด้
บ่
แต่ว่าป้าบ่ฮู้สื่อป้าว่ากล้วยกินชุก
อืม เลยจักไผมาขุดเนาะหน่อไม้นี่เบิ่งก็เกือบก้นเนาะพี่น้อง
โอ้ย คนเขาคนออก
โดย ได้บ่ป้า
ป้าป้าคือสิเทิงนั่นนี่นะ
ได้บ่
โอ้โห
ได้หรือบ่ได้ป้า
นอกจากสิ
เฮาเฮาเฮา เฮาสิได้บ่ลองลองดูเฮานะ
นอกจากสิเสียบดากขึ้นอีก
เฮาก็บ่ได้คือกัน
ป้าแสดงว่าเห็ดใหม่อีกป้าไปเบิ่งของนั่น
มันสูง ไปลองไปเบิ่งอันทุกคุณดูเพราะว่าอันนี้มันสูงเนาะ
สูงอะไรนั่นไม่บ่ถึง
สูงเนาะพี่น้อง
ป้ากล้วยเพิ่นแม่คือว่าคนบ่มีลูกแม่ขณะฮอดบ่มีฮอดหมากแม่เอ้ย
เออ รีบรีบซะเนาะ
เออปลูกกล้วยคนบ่มีลูกอ่ะ
โดย
ก็หมากก็บ่ตึงว่ะ
บ่ค่อยมีหมาก เด้ปะมามาเบิ่งตัวนี้ ทางพี่ทางพี่
ให้ให้เพิ่นสุดซะก่อนได้จึงก็เอาบ่สุดกะ เสียของ
เด้ปะสุดเลยเลย
เออตัวน่ะสุดอยู่ ตัวน่ะสูงป่าบ่ได้เด้แต่น่ะ
เบิ่งเฮาสิลองเฮ็ดเบิ่งอะเจ้าจับกล้องให้เฮาก็ได้อะ
เออฝุ่นเห็นว่ามีแม่มีแม่นั่นพร้อม
จับแม่นเด้อ โดยเนาะตอนนี้ก็ปาร์ตี้สิเป็นคนอัน เอาให้ป้าเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาบ่ถึง
ว่าถึงแล้วสูงกระดอ
เกาะไปแล้วเนาะบัดนี้ เกาะไปแล้วป้า
ฮะก็ก็เอ็นเอียงเอียง
บ่เบิ่งนี่บ่
เออเอียงเอียง
ได้อยู่บ่แล้วเฮานี่
กล้วยกะเออไปทางพุ่นละตี
บ่
อ่ะ เออมันนี่ปินปินนั่น ปินคอมาทางพี่
มาพี่ก็ได้
เอาเอาหาที่หาทางอยู่เนาะ เพื่อจะเอา
มาได้บ่ป้า
ฮะ
สิได้บ่นี่
เอาให้ได้เด้อ
ถ้าเห็นบ่ได้
อ่ะ
แป๊บหนึง
เอาเวียนเวียนปีไหม
เห็นจังไดเนาะวันนี้เนาะ
อ่ะเวียนปีเยอะ ป้าสิได้กินมาเนาะปีหัวนี่ อ่ะ คือชามอ่ะฮะฮะ
ป้ามันบ่ได้ เอาเห็นบ่ได้
อ้อมไปก็อ้อมมาไม่ได้กินดอกปีหัวนี่นะ
เอาขอตัดเพิ่งเห็นเลยซะจ้ะ
ว่าอย่าเหตุไอ้ซ่านเสียของยับคืน
บ่
ยับมาหาปีพี่
เห็นอยู่นะบ่ได้บ่
บอเวียนกินสุก <laughs>
เสียของโอ้ยวันนี้
เออเสียของ
เพิ่นบอกคักคัก
อ่า
ป้ามันสิได้บ่แบบนี้นะ
เป็นตะคือบ่บ่คือละมาป้าสิเอา
ถ้าเห็นบ่ได้
เบิ่งน้องละตีบ่มีสมาธิเอาได้ มาวันนี้ป้าสิเฮ็ดนะ
เนาะพี่น้องเอ้ย
โอตา
อานาเอาเอาอันปีกล้วยกับบ่เป็นเนาะ
นี่เวทีวิ
ไม่ได้ป่ะ
นี่วิธีเอาแม่นืบ่
อ ม
นี่
ค่อยๆเด้อ
บ่แม่นดอกคือลาตีน่ะ อ้อมเธอได้หอบ
ได้ป่ะป่ะ
ไม่สามารถของป้ามันต้องได้
สามารถท้องป่ะ <laughs> เอา
นี่
ฮึบฮึบฮึบ โอ้บ่ได้บ่ได้ป่ะ
ได้จะเฝ้าต้องรุ่นไปอีกจังหน่อย
ค่อยๆค่อยๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นี่ต้องเอาให้มันเห็นผักซะก่อนนี่ว่าวก็ได้
ป้า ตัวตีเอาบ่เป็นเนาะพี่น้อง มือกล้วยอยู่สูง ฟูฟู
มาอยู่สูงนะมันความสามารถเกี่ยวบ่เข้าปานใด
ไป อืม ค่อยๆเด้อ
นี่
ได้บ่
ต้องได้แล้วนี่ป้าเคยเห็นจังซี่เนาะ
ต้องได้ อ๋อพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบนั้น
นี่เอาตัวนี้ออกก่อนนะ
อืมค่อยๆ เกี่ยวบ่เข้าเนาะ
มันก็เป็นไปสิละเกี่ยวใหม่ๆเนาะ
อืม
นั่น
นี่ได้แล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ปะนางเฮ็ดเบิดความสามารถของปะนางเลย
อืม
ได้มากินเลยเด้เนาะปีกล้วย <laughs> ย่างตัวไหนอีกป่ะเฮาก็เห็นอีก
ไม่ใส่
เอ้า
บ่ทันได้ชุดตัวนี้ค่ะ
ตัวนั้นย่างบ่
แม่น
อืมย่างอยู่ แต่ตัวเทิงยังอันหนึ่งเนาะพี่น้อง
ก็ต้องชุดตะกอนนี่ค่ะก็ได้สองหวีนึง
โอ้ ไปจังได้บัดนี้อันของเฮาคือบอมเอาบ่ได้เนาะ
บ่มีไม้ยาวเนาะ
มันยังอยู่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ลมคักลมแน่แท้
กันแทกไม้ก่อนอ่ะถ้าสำกันหมด
โดย
บ่มีไม้ยาว
บ่ได้บ่
ต้องหาไม้ยาวเดลตี
โดย เฮ็ดจังได ต้องหาเอาแนวเอาแล้วจังได้ อึบตั้งกล้องเป็นก่อนแป๊บหนึ่ง
ป้าหาใหม่ก็ หาไม้ยาวกว่านี้ อันนี้มันสั่นโพด
โดยเนาะพี่น้องปี อัน ปะนางเพิ่นเป็นคนตัดลงมาเลย <laughs> ดิ โนตีฮักอันนี้ออก โอ้มียางพร้อม เนาะอันหนึ่งได้อันเดียว <laughs> ตอนนี้ปะนางเพิ่นไปหาไม้ยาวเนาะพี่น้อง <laughs> เออ
แม่นต่ำกันกับบ่ฮู้เด้
โดย โอ้ก้อนไม้เพิ่นมาคุดคักๆเนาะพี่น้องเอ้ยจนอันสีบ่มีหันอันนั้น บุเป็นหดก้อนไม้แล้ว <laughs> อันมาทางนี้เนาะพี่น้องอันนาเครือนี่ยังยังอยู่ หวานแต่เก่าผู้ใดเนาะอันนี้อันเพิ่นเอิ้นจะเครือหยัง
แค่งัวเนาะงัวกินหมด
โดยเครือหมักน้ำหรือว่าอีหยังเนาะแต่เก่าเด็กเป็นเครือขึ้นในกกไม้เลย โอ้ มีแต่ปลาแบบนี้เลยเนาะพี่น้องแถวนี้ เตาถ่านเนาะกี่เลื่อยกับฝนตกพี่น้องไอ้น้ำไหลไปเบิดผู้ จักดอกอีหยังอันนี้งามงาม ได้ปะปะ
นี่นี่นี่อันดอกอันเอ่อเอ่อ ต้นอันนี้แหละกันอันร้อยเอ็ดเขาปลูกหลายๆต้นเปื่อยอิหยังก็อัน
ไม่ใช่อืมคือ
มันมันเป็นดอกมันสิเป็นดอกสีอันนั้นนะ
ปลูกปลูกให้ยังปะ
โอ้ อัน จักป้ากับโบฮูแบบแบบอันร้อยเอ็ดมีแต่เขาปลูกต้นอันนี้แหละ
อืม โดย
ตามหิมทางเนี่ย ยำมันบานงามงาม
<laughs> เป็นปลูกเอาเมียน อืม
กับต้นดอกคูณ ไม่ใช่แหละป้าเห็นนี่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 
โดย เด้อืมงามเฮงอีหลีเนาะพี่น้องมึงเนี่ยดอกอันนี้
ดอกมัน เออ นี่แหละประจำร้อยเอ็ดนะ
โอ้โห
มันออกต้นต้นเปื่อยต้นเปื่อยนี่แหละค่ะแต่ว่าต้นเปื่อยยังวะ
โอ้งามงามเนาะ จะเป็นเอิ้นดอกไม้อีหยังอันนี้ โอ้พี่น้องนอนอยู่สุดพูนเลย อันต้นเปื่อยอันบ่แม่นได้ต้นเปื่อยที่ว่าต้นเปื่อยเกลี้ยงๆค่ะเนาะ
แมน
อันต้นมันสิเป็นสีดำๆเนาะพี่น้อง
ตามเทศอันตามเทศบาลกับเจ้าปลูกงามเด้
โอ้งามเลยผู้ ดอกก็เป็นสีม่วงเนาะ
เออ
<laughs> โดย
แต่ว่าคนคนลาวเขาท่านได้เห็นอยู่ด้วยเนาะ
แม่น <laughs> ตอนนี้ก็ปรับมันเป็นกล้องหน้าพี่น้องเนาะอ่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศแล้ว โอ้ยมายืนอยู่ต้นกล้วยเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาเอาอันอ่าปีเนาะพี่น้องอันมาหนึ่งกับปะนาง โอ้ได้ปีอันหนึ่งแล้วก็ตัวอันที่สองปะนางเพิ่นกำลังอันหาวิธีเนาะพี่น้องเพิ่นอันมัดมัดเกี่ยวใส่ไม้
เกี่ยวกับเกี่ยวแม่ไม้ฮอดบ่เข้า
<laughs> โดย อืมเกี่ยวแม่ไม้เพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> แบบนั้นก็มีเนาะบาทนี้
เกี่ยว เกี่ยวแม่ไม้ได้เลย
ยังอยู่เทิงหมดแล้วเนาะพี่น้องอันหนึ่งอยู่สูงเติบ ไม้ตัวตัวหนึ่งนะมันบ่เทิง อ๋อบรรยากาศมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยก็ดีใจเพราะว่าฝนบ่ตกเนาะป้าเนาะ
โดย
ฝนก็เศร้าแล้วบัดนี้ก็
คนเศร้าแล้ว
สิเศร้าแท้หรือบ่ <laughs> โดยแต่ว่าตกคุมื้อเนาะพี่น้องอันที่ผ่านมา
ก็ก็บ่เป็นหยังถ้ามืดก็คงบ่โดนดอกเนาะ
ฟ้ามืดก็คงบ่โดน <laughs> แปลว่ายังวันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ถ้ามืดก็คงบ่โดน
เพราะว่า ท้องฟ้าเนาะพี่น้องสดใสแต่ละมื้อแนมหาแดดบ่เห็นเนาะแต่ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นฝนเซาคือกันบ่หรือว่าฝนตกเนาะ ก็ตอนนั้นว่าตกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ทางพี่นี่เซาได้ประมาณ สองมื้อสามมื้อมาแล้วเนาะก็ใครแน่ไปไสมาไสก็สบายแล้วบัดนี้ปุ๊บ
เป็นตะคือบ่เนาะ
ป้านางเพิ่นเตรียมเอาแหละยาวสิเบิ่ง
อันละตีเจ้าผู้สูงจะเอาเด้อขอป้าคือบ่คือว่ะ
ได้บ่ป้า
ฮะ
ว่าสิเอาจังได๋บัดนี้ <laughs> ตัดกินนี่ยังบ่ได้เนาะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง
ต้องต้องละเอียงละเอียงจ้า
ได้บ่ป้า เพิ่นเอาอยู่เดี๋ยวเพิ่นก่อน
หาวิธีก่อน ว้าเกิดมาเตี้ย
เกิดมาเตี้ย
ว่าตายลูกกู
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ <laughs> บอกคนค่อยๆก่อน แต่เฮาว่าแต่เก่านะเฮาเอาแต่แถวต่ำๆเฮาบ่เคยเอาสูงเฮาเลยบ่อันบ่เคยเอาเกี่ยวอันก็มีแต่เฮาฮักเอา ได้บ่ปะ
นี่แซ่ละเกี่ยว ได้พ่อพี่ใหญ่ขอตา
<laughs> มันก็ยังยังอยู่เนาะ
นี่แหละกินของสูงมันเป็นมาสิละ
โดยกินยากคนวะ
อ่ะ
เอาอดเนาะ
กินของต่ำๆใครได้
เมื่อหนึ่งกินกับป่นแจ่วกบเนาะพี่น้องแห้งแซ่บ โอ้อันน่ะ
โอ้โห เอฟใส่หลัง ลงละเด้
<laughs> ต้นกล้วยอันอันนั้นเนาะพี่น้องปีกล้วยถึงหลังเป็นยังไงปะ
ลังเอ็กเลย
เจ็บบ่
เจ็บอยู่
อ่าพี่น้องไอ้บัดนี้เนาะผู้อันนั้นบริเบิ้งบอกให้เราไว้
ดังเอ็กเลยวะ
โอ้ยเนาะห้องแน่ได้มาแล้วบัดนี้ <laughs> เสียงเป็นเนาะพี่น้องเอ้ย
เออเสียงเป็นเสียงตายแอกเลยวะ
เสียงแห้งเลย เพื่อที่ได้กิน <laughs> โอ้ย
คะแนนมีไม่อันติดอันป้านี่แอกกะลีเลย
เบิด ได้ยินเลยเนาะ โดยแต่ว่าใครแต่บ่ได้มีไม้
ดังอบหล่น
ได้สองอันเนาะพี่น้อง
นี่แหละนางลาตีพากินของสูงเหอะ
โดยกินของอย่างยากก็ต้องเสี่ยงหน่อยนึงเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ อันอันนี้นี่ยัง อันจะเป็นกล้วยกล้วยอันนั้นเนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้นภาษาไทยเพิ่นเอิ้นกล้วยอ่ะกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าอย่างประมาณนี้เนาะ <laughs> โดยเป็นแบบว่ามันยังบ่ได้สุกเนาะแต่ว่าถ้าหน้าเขาตามกินได้เนาะพี่น้อง
อันเจ้าคือว่าเอาเฮ็ดในหลังอันเพื่อนอันลาตีมันเกิดในใส
เหมาะ อันนี้ก็จะเป็น อันยังอีกอันหนึ่งเนาะพี่น้องอันนี้
มันเด้อป้า หาเบิ่งกันเด้อ
มีบ่ปะ
ยักษ์เขาว่า
ไปหาอันเฮ็ดก่อนเพิ่นว่าปะนาง <laughs>
เขาเอาในใส
บ่แม่นแถวก้อนไม้นี่บ่เฮ็ดออก
ยักษ์เขาว่าหลังบ้านหลัง
<laughs>
ที่แม่นอยู่ตรงนี้ห้อยเขาจิ้มมุนมีหมด
แม่นบ่ป้า อืม
ป้า
เอ้าป้า อันนี้บ่แม่นบ่สะอันนั้นน่ะ ปีกล้วยแล้วว่าอันนี้กะ เอาอันหนึ่งนี่เออ เอาอีหยังซะก็เป็นอันนี้
โอ้ มันท่านในชุดเด้นี่ปล่อยเพิ่นเป็นหวีก่อน
อืม แม่พี่น้องเนาะอันนี้แห้งใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่อันใหญ่ๆเนาะป้าเนาะ
แมน ปล่อยให้เพิ่น
เป็นเป็นแบบนี้แล้วยังบ่สุดบ่
แมน
เออ อันนี้ก็ปลูกเนาะพี่น้องเอ้ยทั้งอันแต่เก่าโดนแล้วยายเพิ่นขุดเอาเนี่ยแล้วก็มาปลูกอยู่นี้ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่เก่าก็มีต้นกล้วยลายเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ขุดไปอันนั้น
แม่ป้ามีที่ป้าก็สิเอาไปปลูก
โดยเอาไปโลดเนาะเพิ่นทำมีที่ดินกับพี่น้องเลยเพราะว่ามันก็สบาย
พอได้พอได้ใส่ไม่ตองใส่หยัง
โดยได้ใส่เขาอยากมงนั้นมงนี่ก็สบาย
อืม
<laughs> วันนี้ก็พากันมาเอาปีกล้วยเนาะ
เบิ้งละห้อยกับเจ้าเอาเฮ็ดปวกนะ
อ
มุนืมีมาแทน
ม เนาะมองเฮ็ดปวกออกแถวนี้เลยพี่น้องเลย
ละตีคือบ่มาเยี่ยมมายามมึง
คักคัก ทำบริมาหาเบิ่งทางนี้ซ้ำ
เนาะ
<laughs> โอ้โหจักว่าเฮ็ดออกเนาะ
อืม ที่จะห้อยกับเจ้าเอา
โดย
ไม่ก็คือสิ
<laughs> แดดแดดมาแล้ววันนี้เนาะในปีสองอันพี่น้องป้าเพิ่นเป็นคนเอา
เมื่อนี่ป้าจ้องจะมีเด้อมันสุก
โดยเอาโลด <laughs> โดยเนาะตอนนี้กะตั้งกล้องเมียนก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เอาอันนี้มันออกก่อน หนึ่งกินกับแซ่บได้เนาะอันนี้ หนึ่งกับแจ่วปลาแห้งแซ่บแล้วป่ะเนาะ
แม่ อันอันนี้มันบ่แม่นกล้วยทานี่บ่
ถ้าติดเสือนี่บหลอนได้ยางเนาะ
ลองเบิ่งเลยเสือขาวนี่ซักบ่ออกเด้
โดย น่ะเสือเฮานี่ก็สิบหลอนได้เป็นสีอันนี้ ป้า ติดเลยบ่จัง หลอนอยู่บ่
ลาตีบ่ได้เข่าหมุนน้ำป้า
เด้นี่ติดนี่เฮาเฮามาเฮาฮักอันนี้ออกกิน
คือละ
เด้นี่แม่นบ่
คืออยู่
อืมเฮ็ดได้มันจังหลอน หลอนบ่
จักแหละ
จักแหละ
เขาเขาเขาใส่เตอร์
ไฮเตอร์บ่
เฮเตอร์เออเฮเตอร์
เออ เอิ้นไฮเตอร์ แต่ว่าเฮาก็บ่เคยใส่ดอกเปื้อนแล้วก็เปื้อนไปเลย <laughs> โอ้พี่น้องเนาะผู้ จับเสือบ่ได้เลยดอก ได้สองอันกะปะนางเจ็บหลังมานอนเด้อ
<laughs> ดังแอกเลยไหมโอ้โต
โอ้ยเพราะว่ามันตกใส่หลังเนาะเพิ่นเอาก็ได้
ก็ลงมาคิดว่าหลีกวิทย์เลยแอบกันปะนั่งนะ
โดย โดยเนาะ <laughs> ปรับให้เห็นทางป้าเพิ่นนำพี่น้องเนาะเห็นแต่ว่าผู้เดียวได้ยินแต่เสียงบ่เห็นคนเพราะว่า
<laughs> เสียงป้านี่แหละ
เอาเอาเอาออกไปนั่นบ่ปะ
อืมเอาออกแล้วก็อันนี้มันเฮาก็
อืม
กินได้
ต้องเอาออกอีก
อันนี้เจ้าสิมีแขวแหนอยู่ติ
บอกมันแข็ง
<laughs> อืม งามแล้วนะ
อืมเห็นแบบนี้เนาะ
อืม
ปึ๊บ
อืมโอเค
โอเคบ่
อืม
ตัดเลย <coughs>
น่ะ เจ้าจะประมายเด้อติดเสือเจ้าเด้
อืม งามเสยบัดนี้
สำนี่ล่ะ
โอ้
เฉพาะว่าเฮากินเนาะคะแนนเขาเจ้าเอาไปขายเขาก็เอาเทิงแบบนี้ป่ะ
โดย แม่นเพิ่นก็เอาไปขาย แต่ว่าเพิ่นขายเป็นหัวจังได๋เนาะตลาด
จ้ะป้าบ่ได้ไปตลาดจักเทื่อโอ้โห
<laughs> เฮาก็เคย
ราตรีบ่พาป้าไปตลาดจักเทื่อป้าบ่
ไปบ่ปะ ไปบ่ ตักแปดได้
อืม
ตอนแรกนี่ประมาณอันสองสามโมงนี่เพิ่นขายอันแนวกินอีหยังหลายได้
สิ
ไม่ว่าหอยอีหยังว่าโอ้ยซื้อซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดอีหยังก็เพิ่นเอิ้น เฮาใส่อันใบขี้หูดอีหยังหั้นนะ
หอย
อันหอยแหละเอามาอบบ่เพิ่นว่าอีหยังแซ่บได้ อบหอยเด้ แม่นเลย ตลาดหลายเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่อันบ่ได้ไปจักเทื่อ <laughs> โดย
ไม่ได้ไปแล้วป้าบ่มีรถมีล่าเนาะ
มื้อนี้ก็ โดย มาเอาปีกล้วยเนาะพี่น้องเอ้ยโดยกะสิเอาเมื่อหนึ่งอิหยังกิน
มื้อหนึ่ง
กะสิจบคลิปไปแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ได้
สิมื้อหนึ่งแล้วก็กินกับป่นปลาทูแซ่บอยู่เด้
โดยกะสิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องกะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปน้องลาตี
สบายดี
โดยตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง โดยจากคลิปนี้น้องลาตีก็ขอตัวไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีได้ปีสองหัว
ี